เมื่อเรารู้เราเห็นอะไรเล่า ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมี เมื่อเรารู้เราเห็นว่าดังนี้ รูป ดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูป ดังนี้ความดับแห่งรูป ดังนี้เวทนา ดังนี้สัญญา ดังนี้สังขารทั้งหลาย ดังนี้วิญญาณ ดังนี้ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ดังนี้ความดับแห่งวิญญาณ ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรารู้เราเห็นอย่างนี้แล ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมี อุปนิสสูตร สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ทรงแจกแจงเหตุใกล้หรือเงื่อนไขสำคัญ ที่นำไปสู่การสิ้นอาสวะทั้งหลาย อันจะขาดเสียไม่ได้ ในที่นี้อาตมาจะยกบางส่วนมาอธิบายดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวแม้ถึงยถาภูตญาณทัสนะว่า มีเหตุที่อิงอาศัย มิได้กล่าวว่าไม่มีเหตุที่อิงอาศัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นเหตุที่อิงอาศัยแห่งยถาภูตญาณทัสนะ ควรกล่าวว่าสมาธิ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมว่า เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดสมาธิคือสุข เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดสุขคือปัสสัทธิ หรือความผ่อนคลายทางกายและใจ เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดปัสสัทธิคือปิติ เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดปิติคือปราโมทย์ความเบิกบานใจ เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดปราโมทย์คือศรัทธา และเหตุใกล้ที่ทำให้เกิดศรัทธาคือทุกข์ ความเชื่อมโยงในเหตุปัจจัยแต่ละข้อ ตอบกะควรต่อการพิจารณาอย่างยิ่ง โดยเฉพาะข้อสุดท้าย ศรัทธาในพระรัตนตรัยเกิดขึ้นจากทุกข์ได้อย่างไร เพราะเหตุใด เบื้องแรก เมื่อความเข้าใจว่า ทุกข์มีอยู่ เข้ามาแทนที่ความหลงผิดว่าฉันกำลังมีทุกข์ ความรู้ว่าทุกข์มีอยู่ ย่อมนำไปสู่ศรัทธาว่า มีเหตุแห่งทุกข์ มีความดับแห่งทุกข์ และมีหนทางสู่ความดับทุกข์ เมื่อมีหนทางอยู่ เราย่อมเดินไปตามหนทางนั้นได้ เราควรเดินตามหนทางนั้น เราต้องเดินตามหนทางนั้น เรามุ่งมั่นต่อไป โดยไม่ลังเลสงสัย ธรรมะคำสอนโดยพระอาจารย์ชยสาโร แปลถอดความโดย ศิษย์ทีมสื่อดิจิทัล